สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันอังคารที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะคะ รายละเอียดของข่าววันนี้น่าสนใจค่ะ ผู้ติดเชื้อโควิดลดลงนะคะ แต่ว่ามีผู้เสียชีวิตค่ะ พร้อมด้วยการมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสักครู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะในวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาซึ่ง มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 33 รายค่ะ โดยมาจากในจังหวัด 21 ราย ต่างจังหวัดไม่มีนะคะ และจากพื้นที่กักตัว 12 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วในขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะทั้งสิ้น 30,965 รายค่ะ หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว 80 รายกำลังรักษาตัวอยู่ที่ 3,901 ราย มีผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งรวมแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 4 เมษายนนั้น 91 ราย โดยผู้เสียชีวิตรายที่ 88 ค่ะเพศหญิงอายุ 71 ปี อยู่หมู่ที่ 5 ตำบลโคกลำพาน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะ มีความเสี่ยงก็คือเบาหวานและเป็นผู้สูงอายุ ผู้เสียชีวิตรายที่ 89 เพศหญิงอายุ 59 ปีค่ะ อยู่หมู่ที่ 7 ตำบลสะโบด อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี ปัจจัยเสี่ยงก็คือความอ้วนนะคะ ภาวะความอ้วน แล้วก็ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ 90 ค่ะ เพศหญิงอายุ 68 ปี อยู่หมู่ที่ 14 ตำบล พัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม ปัจจัยเสี่ยงคือเบาหวานและความดัน ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ 91 ค่ะ เพศหญิงอายุ 68 ปี อยู่หมู่ที่ 14 ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม ปัจจัยเสี่ยงคือเบาหวานและเป็นผู้สูงอายุ ซึ่ง ผู้ที่เสียชีวิตตลอดจนกระทั่งผู้เจ็บป่วยด้วยโควิด -19 นั้น ณในขณะนี้นะคะ ถือว่าสถิติ ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นและลดลงกว่านี้ก็ได้ อยู่ที่ปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ประชาชนให้ความสนใจในการป้องกันตนเองมากหรือน้อย เรื่องของการสวมแมสหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อพ้นชายคาบ้าน ออกพ้นชายคาบ้านเมื่อไหร่ใส่ใจการใส่แมส และล้างมือให้บ่อยนะคะ การจับต้องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆหากไม่มั่นใจในเรื่องของความสะอาดควรที่จะล้างมือทุกๆครั้ง และตาจมูกปาก งดเว้นการล้วงแคะแกะเกาหากคันขึ้นมาเมื่อไรให้หลังมือแตะเบาๆค่ะเพื่อบรรเทาอาการคันเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อโควิดได้นะคะใส่ใจสุขภาพตนเองค่ะกินของร้อนใช้ช้อนกลางและช้อนส่วนตัวล้างมือให้ทั่วหน้ามือหลังมือถือปฏิบัติ สวมหน้ากากอนามัยไปไหนใกล้ไกลพกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ มั่นใจได้เปราะหนึ่งในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 ค่ะ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรีขอเชิญเที่ยวงาน Food Fresh the Best of ลพบุรี ไปเลือกซื้อสินค้าของดีจากจังหวัดลพบุรี มีครบทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ของที่ระลึกของแกะสลักเครื่องสำอาง อาหารต่างๆ เช่น น้ำผึ้ง น้ำข้าวโพด ปลาส้มฟัก หมูส้ม ปลาร้า ไอศครีม สมูทตี้ผลไม้ ผักสด ผลไม้ และสินค้าเกษตร รวมถึงสมุนไพรต่างๆ มากมาย วันที่ 1-5 เมษายนนี้ ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์ สาขาศรีสมาน จังหวัดนนทบุรี อย่าพลาดนะจ๊ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ และข่าวนี้เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับผู้ที่จบการศึกษาค่ะ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะจัดให้มีพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาเพื่อแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจแก่นักเรียนค่ะ โดยเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 4 เมษายน 2565 ที่ห้องประชุมชั้น 4 ภายในอาคารรัตนเทพ เทพสตรี ละวะศรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กันตพัฒน์ กิติอัชวาน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีดร.บุญญานุช เฉวียงหง ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง ซึ่งการมอบใบประกาศและเกียรติบัตรในครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้จัดแบบ New Normal ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เว้นระยะห่าง ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และไม่ได้อนุญาตให้ทางผู้ปกครองเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 สำหรับการจัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรและใบเกียรติบัตรในวันนี้นั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความยินดีแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นตลอดหลักสูตร นักเรียนที่มีผลคะแนนการสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ที่ได้คะแนนเต็มและคะแนนสูงสุดระดับโรงเรียนในแต่ละวิชา สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นตลอดหลักสูตรจำนวน 7 คน นักเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานที่ได้คะแนนเต็มจำนวน 6 คน และนักเรียนที่มีผลคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงสุดระดับโรงเรียนในแต่ละวิชาจำนวน 6 คน สำหรับปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 326 คน ซึ่งทางประธานในพิธียังได้กล่าวขอบคุณคณะครูอาจารย์ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีทุกคนที่ได้มุ่งมั่นอบรม สั่งสอนให้ลูกศิษย์ทุกคนได้จบการศึกษา ถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ก็ได้ทำให้นักเรียนที่เป็นอนาคตของประเทศชาติทุกคน ก้าวสู่ความสำเร็จ และมีผลการเรียนที่ดี จึงขอให้ลูกศิษย์สาธิตทุกคนรักษาความดี รักษามาตรฐานของการศึกษา และตั้งใจเรียนให้จบชั้นสูงสุด เพื่อนำเอาความรู้ความสามารถมาพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ดิฉันอาจารย์ดร.บุญญานุช เฉวียงหงส์ผู้อำนวยการโรงเรียนชาติขั้นพื้นฐานที่ได้คะแนนเต็มและคะแนนสูงสุดระดับโรงเรียนในแต่ละรายวิชา พร้อมทั้งแสดงความยินดีแก่นักเรียนคนประกอบด้วย นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นคะแนนเต็มจำนวน 6 คน นักเรียนที่มีผลการมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาคณะเทพสตรีและคณะจะได้ขานนามนักเรียน ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ปีที่ 3 ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ธนโชคไทยฉานเป็นผู้ขานนามครับ
รายชื่อชูรักษา นางสาวจิรัชยาตรีโรจา ลำดับต่อไป วิชาภาษาอังกฤษ นางสาวคุณและนางสาวนิชากรฉุยฉาย สำหรับรายวิชา 14 รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษา นางสาวชาดากาญจนจินดา นางสาวนันทพัฒน์ทุมอริยะ นายการที่สองโพพิการ นางสาวพรกมลสะอาดยวง นางสาวณศินีพงษ์ประเสริฐ นางสาวนันทพัฒน์ปานทวีชัยกุล นางสาวพรพิชาหันษาปิโย นางสาวเมธาวีคงเดช นางสาววรัชยาดำริศิลป์ นางสาววรัญชพรแก้วเกิด นางสาวสิริมนต์ภัทรสิริพงศ์ นายสรพัฒน์วิสิน นายสหริเตชยา นางสาวธีรติกรทองขาว เอี่ยมสะอาด นางสาวภัคจิราถาวรมงคล นายภูมิอาสามารถสิริ นายยศนางสาวชมพูนุชบุญธรรมเจริญ นางสาวณิตา
ยาภาวงอ่อน เด็กหญิงธีรชยาปีโรจนะขาวคนงาม เด็กหญิงชนิดาเฉลิมวัฒน์ เด็กหญิงยานิสาปุญญาพรพรลอยภูล เด็กหญิงสุพัชยาสังกรม เด็กหญิงสุพิศรากองจำปี เด็กหญิงสุวพิษวนา เด็กหญิงสัตพรจันเทศ เด็กหญิงสุชานันจันแรม เด็กหญิงสุพิชาวรรณรส เด็กหญิงอาเด็กชายกฤษดาเทียบรัก เด็กชายกิตโพธินนท์สกรแสวงทรัพย์ เด็กชายพัชรพลอินเรืองสอ เด็กชายภูวสิทธิ์พัฒนสุภวนิชเด็กหญิงพิชาจันอยู่ เด็กหญิงบันทิตาอ่ำคิด เด็กหญิงป
พระรัตนตรัย พระบรมฉายาลักษณ์ อธิการบดี แขกผู้ ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี ใช้ความรู้ที่ได้รับมาในทางที่ชอบ ซึ่งประกาศนียบัตรอย่างเคร่งครัด จะเคารพนับถือครูอาจารย์ และเทิดทูนเกียรติ
ค่ะคุณผู้ชมคะและมากันที่ข่าวของสภาพอากาศแปรปรวนนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรีในช่วง3วันที่ผ่านมานะคะเกิดอากาศแปรปรวนลมพัดแรงฝนตกทำให้อุณหภูมิลดลงจาก39องศาเหลือ18องศา ทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้มตลอดทั้งวันแล้วก็ส่งผลให้อากาศนั้นหนาวเย็นค่ะ หลังจากที่ทั่วประเทศไทยได้มีการ เปลี่ยนแปลงของอากาศแปรปรวน นับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3เมษายนที่ผ่านมา ท้องฟ้ามีเมฆมากมืดครึ้มมีลมแรงตลอดทั้งวันซึ่งส่งผลให้อากาศที่ก่อนหน้านั้นร้อนจัดอุณหภูมิอยู่ที่ 39-40 องศา ฝูงลิงต่างคลายร้อนด้วยการกระโดดลงเล่นน้ำในบ่อที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้อย่างสนุกสนาน แต่มาช่วง3วันประเทศไทยมีอากาศแปรปรวนค่ะทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วอยู่ที่18องศาเซลเซียส ที่บ่อน้ำที่เคยมีฝูงลิงกระโดดลงเล่นน้ำแต่มาในวันถัดไป ไม่มีลิงลงมาเล่นน้ำแม้แต่ตัวเดียวต่างกับก่อนหน้านี้ ฝูงลิงลพบุรีนั้นนับพันตัวทั้งฝั่งพระปรางสามยอดกับฝั่งศาลพระการ ลิงตึกหลบลมหนาวไม่ออกมากินอาหารเช่นทุกวัน พอถึงตอนสายก็พากันออกมานั่งกอดกันตากแดดรับความอบอุ่นสภาพอากาศหนาวเย็น ฝูงลิงต่างอุ้มลูกน้อยไปหลบอากาศหนาวที่ตามมุมตามซอกก้อนศิลาแลงที่พระปรางสามยอด บางกลุ่มก็ได้พากันออกมาวิ่งเล่นออกกำลังกายคลายหนาวบริเวณลานหน้าพระปรางสามยอด บางตัวก็ขุดคุยหญ้าและหาดิน และหากินพร้อมกับหาอาหารที่ตกค้างกินเนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวและคนมาให้อาหารเพราะว่าอากาศหนาวเย็นและฝนตก ขณะที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานก็ได้มีฝนตกลงมาลิงทุกตัวก็ได้พากันอุ้มลูกน้อย วิ่งหนีฝนเข้าไปหลบฝนตามซอกศิลาแลงในบริเวณองค์พระปรางสามยอดกอดกันกลมเพื่อที่จะคลายหนาว ในขณะที่บางตัวก็ยังวิ่งซุกซนตามประสาซึ่งเป็นความน่ารักของฝูงลิงอีกแบบหนึ่งค่ะ ล่าสุดหลังจากวันที่3เมษายนไปแล้วก็จะพบกับสภาพอากาศที่ร้อนแล้วก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นตามลำดับคาดว่าจะกลับมาร้อนเหมือนเดิมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกับบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ